สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชทุกคนนะคะ
เออ
ตอนนี้กระแตและทีมงานค่ะ มีพี่อิ่มนะคะ แล้วก็มี น้องหลุยนะคะ เราจะไปออกบูธที่ปตทสวนสัตว์ค่ะนะคะ เราเดินทางกับ รถนะคะ
รถไหล
Adventure Cross นะคะ เอ็มวาย
อ่า
ยี่สิบสาม นะคะอ่าเดี๋ยวกระแตจะพาดูนิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูเต็มเต็ม
ส่องนิดไม่ได้ไง
เต็มเต็มๆตามกระแตไปที่บูธปตทค่ะ
อ่า
อ่า นะคะอ่าสำหรับ
แม่งจี้จังเช็ค
เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะคะ มาพร้อมนะคะ พวงมาลัยที่ออกแบบใหม่นะคะ อ่า แล้วก็มาตรวัดการขับขี่นะคะ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วนะคะ
กระจกตัดแสงด้วย
ทำให้ ผู้ขับขี่เพลิดเพลินนะคะ กับการเดินทางนะคะ นอกจากนั้นยังไม่พอค่ะสำคัญเลยนะคะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติค่ะ นี่ค่ะ อ่า สิ่งที่เพิ่มขึ้นนะคะ
เอวอยซี
กับราคา นิดเดียวนะคะ
เจ็ดพัน
ลูกค้า กระแตบอกเลยว่าคุ้มค่ะ อ่า แล้วพบกันนะคะ ปตทสวนสัตว์ค่ะ